สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องคากุระบาจิตอนที่ 61 ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าศึกรัตติกาลครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับจิฮิโร่กับเหล่านินจามีการมานั่งคุยแล้วก็นั่งกินข้าวกันครับโดยพวกนินจาเหล่านี้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยม้วนหมึกสีนิลเนี่ยครับจะให้จิฮิโร่เป็นเจ้านายไปสักพักหนึ่งครับพวกเขามีการพูดคุยถึงสถานการณ์ตอนนี้ครับแบ่งเป็น3ฝ่ายครับนั่นก็คือแดนเทวาอัครอัคคีแล้วก็ซามูระครับโดยณตอนนี้ทั้ง3ฝ่ายเนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรกันครับเบื้องบนนั้นก็อยากจะให้พวกจิฮิโร่กับพวกม้วนหมึกสีนิลเนี่ยชิงลงมือก่อนนั่นเองครับแต่นั่นแหละครับผมตอนนี้เนี่ยพวกจิฮิโร่กับม้วนหมึกสีนิลนะครับผมก็ยังไม่ได้มีข้อมูลของพวกอัครอัคคีสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าพวกอัครอัคคีเนี่ยมันยังใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวอยู่ครับผมยังสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหวก็เลยยังหาข้อมูลจากเจ้าพวกนี้ไม่ค่อยได้ครับพวกเขาบอกครับว่าไอ้ร่องรอยที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นฝีมือของซามูระครับถ้าพวกเขาแกะร่องรอยของพลังปราณเนี่ยพวกเขาก็จะสามารถรับรู้ถึงที่อยู่ของซามูระได้ครับไอ้สิ่งที่บนท้องฟ้าณตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นเครื่องตรวจจับดาบอาคมถ้าเกิดว่ามีการชักดาบอาคมออกมาครับซามูระเนี่ยก็จะโผล่ปรากฏตัวขึ้นมาในทันทีครับนั่นแปลว่าในอีกความหมายนึงเนี่ยครับกลุ่มของจีโร่นี้เนี่ยจะสามารถต่อสู้กับซามูระเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะโดยคนกลุ่มนี้เนี่ยก็อยากจะต่อสู้กับซามูระให้เร็วที่สุดเหมือนกันครับซามูระนั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อแดนเทวาที่แดนเทวาอยากจะจัดการให้เร็วที่สุดครับแต่ว่าในขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งครับคนที่สามารถสร้างแรงกดดันให้กับอัครอัคคีได้อย่างดีเนี่ยมันก็คือคุณซามูระอีกด้วยเช่นกันนั่นแหละครับมันเลยกลายว่าถ้าพวกเขาเนี่ยไปจัดการไปต่อสู้กับคุณซามูระครับมันก็จะทำให้พวกอัครอัคคีเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระครับผมมันก็เลยกลายว่ายังไม่สามารถที่จะต่อสู้ผีผามอะไรได้สักเท่าไหร่นะในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นี้ครับเราได้รู้ด้วยครับว่าคุณซามูระมีลูกครับแต่จิโร่เองก็รู้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกของคุณซามูระเนี่ยตายไปแล้วนี่นาแต่นั่นแหละครับผมพวกนินจาก็เปิดเผยความจริงให้ได้รับรู้นะครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ม้วนหมึกสีนิลในขณะที่ยังเป็นลูกน้องของซามูระครับพวกเขาเคยได้รับภารกิจให้จัดฉากว่าลูกของคุณซามูระตายไปแล้วนั่นเองครับมีการอธิบายเพิ่มเติมครับว่าตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาแดนเทวาเนี่ยดูแลสอดส่องกระทั่งครอบครัวของผู้ทำสัญญาครับแล้วก็ทำการจำกัดการเคลื่อนไหวของครอบครัวผู้ทำสัญญาเพื่อความปลอดภัยอีกด้วยครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณซามูระเกลียดอย่างมากครับที่ลูกสาวของเขาเนี่ยต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้นะนั่นเท่ากับว่าการที่คุณซามูระจัดฉากให้ลูกสาวตัวเองดูเหมือนตายไปแล้วเนี่ยครับก็ทำไปเพื่ออยากจะให้ลูกสาวของเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตตามปกตินั่นเองครับเท่ากับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยลูกสาวของคุณซามูระยังมีชีวิตอยู่โดยถูกปิดบังตัวตนที่แท้จริงเอาไว้นั่นเองนะ ซึ่งก็ดูว่าพวกนินจาเหล่านี้เนี่ยอยากจะเอาตัวลูกสาวของคุณซามูระเนี่ยมาเป็นเครื่องต่อรองอะไรประมาณนั้นครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำถึงขนาดที่ว่าจะเอาลูกสาวของคุณซามูระเนี่ยมาเข้าร่วมการต่อสู้หรอกนะนินจาเหล่านี้เนี่ยคิดไปถึงขั้นที่ว่าพวกเขาเองเนี่ยพอจะมองออกครับว่าลูกสาวของคุณซามูระเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของพวกอัครอัคคีด้วยเหมือนกันครับพวกเขาคิดว่าพวกอัครอัคคีเนี่ยคงจะเตรียมการจับลูกสาวของคุณซามูระเอาไว้เพื่อให้พวกอัครอัคคีนั้นเนี่ยรอดพ้นจากคุณซามูระครับเพราะว่าจุดอ่อนของคุณซามูระก็มีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือลูกสาวของคุณซามูระนั่นแหละครับแต่ตอนนี้การที่จะตามหาลูกสาวของคุณซามูระก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่ามันมีอาคมที่ไล่ใส่ตัวลูกสาวของคุณซามูระไว้นั่นเองครับโดยอาคมอันนี้เนี่ยผลของมันเนี่ยก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยจำไม่ได้ว่าตัวเด็กสาวคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของซามูระเซอิจิหรือแม้แต่ตัวเด็กสาวเองเนี่ยครับถึงจะรู้จักคนที่ชื่อซามูระเซอิจิแต่ก็จะจำไม่ได้อยู่ดีครับว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นลูกสาวของซามูระนะซามูระเองยอมที่จะลืมว่าเขากับลูกเนี่ยเป็นพ่อลูกกันเพื่อทำให้ลูกสาวเนี่ยมีอิสระและมีความปลอดภัยเรียกได้ว่าเป็นการซ่อนตัวไว้อย่างไร้ที่ติเลยล่ะครับแต่ตอนนี้ครับพวกเหล่านินจาเนี่ยก็มองว่าพวกอัครอัคคีนะครับผมมันก็เก่งแล้วก็มีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อนะครับถึงขนาดที่ว่าเคยลอบฆ่าคุริชิเกะมาแล้วสามารถคลายผนึกของดาบอาคมชิจิก็ทำได้มาแล้วนะพวกเราเนี่ยจะดูถูกพวกอัครอัคคีไม่ได้เด็ดขาดถ้าพวกอัครอัคคีมีเป้าหมายในการไปตามหาตัวลูกสาวของคุณซามูระนะพวกเราเองเนี่ยก็ควรที่จะไปคุ้มกันเธอเอาไว้เพื่อเป็นการดักคอทั้งคุณซามูระแล้วก็อัครอัคคีนั่นแหละตอนนี้ภาพตัดมาที่อัครอัคคี2คนครับเป็นตัวละครใหม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับโดยตัวละครผู้ชายเนี่ยเราจะเห็นว่าสะพายดาบไว้ด้านหลังด้วยครับโดยไอ้ดาบที่สะพายเนี่ยมันเป็นดาบอาคมนะ <laughs> ไม่รู้มึงจะสะพายโชว์หลาอะไรขนาดนั้น <laughs> แล้วประเด็นคือไอ้ดาบอาคมนี้เนี่ยมันยังมีสัญญาชั่วชีวิตกับผู้ใช้คนเดิมอยู่เลยนะผมแต่เจ้านี่เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเตรียมพร้อมไว้ก่อนครับเผื่อว่ามีจังหวะไหนได้ใช้ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะสองคนนี้เนี่ยมีภารกิจที่ต้องไปลักพาตัวเด็กคนนึงแต่ว่าข้อมูลของภารกิจก็จะแปลกๆนิดนึงครับเป็นเด็กที่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนและพวกเขาก็จะไม่มีทางหาเจอซะด้วยนะ <laughs> แต่งั้นไปนะและแล้วครับภาพก็ตัดมาที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งก็ดูแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลูกของคุณซามูระนั่นเองครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวของคากุระบาจิตอนที่ 61 แต่เพียงเท่านี้ครับและก่อนจากกันไปครับตอนนี้เพจของเราขายสบู่แล้วจ้ารับรองเลยครับว่าหอมจริงหอมจังหอมติดผิวหอมชื่นใจเลยทีเดียวเชียวครับเราเปิดตัวสบู่ของเรา2สูตรออร่าไลท์แล้วก็ออร่าบลูนั่นเองใช้ดีกันทั้ง2สูตรครับก้อนละ99 บาทครับฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าใหม่เราทีนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยอยากผิวสะอาดผิวใสผิวดีแนะนำให้ใช้สบู่ออร่าลิสของเรานี่แหละครับและเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ